Trap Member ของเราในเดือนนี้ผมขอขอบคุณคุณพจน์พิสนภูมากครับผมคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณจามิกรนะผมและคุณ Star Vader ธีรพัฒน์มากๆครับที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับในคลิป Vanguard Zero กลับมากันอีกแล้วครับผมใน Vanguard Zero วันนี้ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ถ้า Vanguard Zero จริงๆไม่ได้หายนะครับแค่มันหาสล็อตเสียบวันไม่ได้นะครับผมนะเนื่องจากว่า Vanguard V นะครับที่แกะออกมารัวๆเลยนะครับทำให้เราต้องทำคอนเทนต์การ์ดจริงเพราะเราก็เกิดจากการ์ดจริงเนาะแต่เราไม่ทิ้ง Vanguard Zero แน่นอนครับยังมีคลิปให้ทุกคนดูเช่นเคยครับผมในคลิป Vanguard Zero วันนี้กลับมาแล้วนะครับกับการจัด deck นะครับผมนะที่เรียกได้ว่าของชุดใหม่ของเรานะครับแล้วมาพร้อมกับ deck ที่หลายๆคนแบบแบบอยากจับต้องมันมากๆนะครับผมนะนั่นคือของชุดล่าสุดของเดือนครับซีซั่นที่ 20 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับนะก็จะมี clan ส่วนของ Link Joker มาด้วยนั่นเองเราขออนุญาตรีวิวไปทีละ 1 clan ไปเรื่อยๆนะครับนะก็สามารถติดตามกันได้ครับจริงๆอ่ะรู้แล้วแหละหลายๆคนอยากดูอะไรก่อนนะครับนะหลายๆคนอยากดู Link Joker ครับก็ ทำ Link Joker ให้น้องๆได้ดูก่อนเลยนะครับวันนี้จะมารีวิว clan Link Joker ครับผมนะโอเคมาดูกันก่อนครับผม Link Joker ครับต้องบอกก่อนว่า deck นี้สามารถทำได้ 2 สายหลักๆนะครับผมนะก็จะเป็นสายในส่วนของ Nebula ขอเรียกใช้คำนี้กันว่า Nebula อีกสายนึงจะเป็นสายของ Schwarzschild นะครับหรือว่า Gravity นะครับก็จะเหมือนก็จริงๆมันคือชื่อสาย Schwarzschild นั่นแหละแต่ว่าชื่อหน้ามันชื่อ Gravity นะครับนะโอเคมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมนะตัวเริ่มครับ Dusttail Unicorn มันให้มาอยู่แล้วคือสายนี้มันค่อนข้างจะ open ในเรื่องของตัวเริ่มแต่แนะนำก็จะใส่ให้เป็น Dusttail Unicorn นะครับผมแล้วก็ PG ครับเป็น PG Link อ่ะเนี่ย4ใบชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีนะครับตัว เนี่ยตัวบวกพลังนะครับจำชื่อมันไม่ได้นะครับมันชื่อว่า แลนเทียมเหรอแลนเทเรียมนะครับนะเมื่อเห็นล็อกมันจะบวก 3,000 นะครับผม4ใบไปเลยนะครับเพราะ deck มันยังไม่มีอะไรมากวานิลาครับจำเป็นต้องใส่ก่อนเพราะตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับผมนะและสุดท้ายก็เป็นตัวเปลี่ยนมือขออภัยเป็นตัวที่ไว้ boost นะครับเฉพาะให้เจ้าเนบิวล่านะครับนะอันนี้คือเพื่อเอาเนบิวล่ามาลง rear เพราะว่าอย่างที่บอกครับตัว deck มันออกใหม่มากๆแล้วมันยังไม่มีอะไรจริงๆมันมีตัวเปลี่ยนมืออีกตัวหนึ่งอันนี้แล้วแต่ความพอใจนะบางคนอยากจะเปลี่ยนมือจะใส่ตัวนั้นก็ได้ครับแต่อันนี้คือขอเอามาใช้ soul หน่อยเพราะ deck มันไม่มีตัวใช้ soul เลยนะครับก็เอามาบวกพลังให้เนบิวล่าเนบิวล่ามันจะตีได้ถึง 21,000 22,000 เลยน่าจะไม่ผิดนะครับผมนะอ่ะมาที่เกรด2ครับเราขอใส่Paradise F นะครับตัวนี้เป็นตัวตีฮิตความ2จวน1ครับใส่ไว้3ใบนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ อันนี้ถือว่าใส่ไว้ก่อนนะครับมันยังไม่มีอะไรออกนะครับผมกับตัวนี้นะครับโมดิลบีสนะครับโมบิลบีดดากอนนะครับอันนี้มันเทคได้อยู่ในช่อง van แหละตีฮิตล็อกตัวหนึ่งซึ่ง มันถามว่ามันดีมากไหมมันไม่ได้ดีมากแล้วมันก็ไม่ได้แย่นะครับมันเป็นตัวหนึ่งที่ใส่ไปก่อนได้ครับในยุคนี้นะครับเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรมากก็มาล็อกต้นเกมเล็กๆน้อยๆได้นะครับแล้วก็จะมีวานิลา2ใบครับอันนี้ติด Star Vader นะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็จะมีตัวบวกพลังคล้ายๆตัวเกรด1นะครับนีโอเบียมนะครับนะก็อันนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับนะก็จะเป็น4ใบนะครับตามนี้เกรด3ครับก็จะมีเนบิวล่าไอ้ขออภัยมี Infinite Zero ก่อนนะครับผมนะซึ่งเมื่อถูก break มา counter blast 1บวก10,000 van ล็อกหน้าตัวหลังตัวนะครับผมนะนี่ก็เป็นเทคของมันแล้วก็จะมีในส่วนของเนบิวล่าครับนะเมื่อเริ่มต้นนะครับ Battle Phase นะครับ rear guard แถวหน้าทั้งหมดบวก 3,000 ตามจำนวนฝั่งตรงข้ามที่ถูกล็อกนะครับผมนะแล้วก็ถ้ามีการล็อก 3 ใบหรือมากกว่าสามารถจั่วได้ 1 ใบด้วยนั่นเองแล้วก็มีอีกเทคนึงครับผมเป็น text counter blast 1ครับล็อกแถวหลังฝั่งตรงข้าม1ใบอันนี้ล็อกแต่แถวหลังนะมันจะไม่เหมือนนารุนะครับที่ล็อกแบบแถวหลังปุ๊บแล้วมันแบบวิ่งมาแถวหน้าได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือเอาหลังอย่างเดียวเลยนะครับผมนะก็ความ1ล็อกได้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวเสริมมาอีกนิดนึงตัวนี้นะครับอันนี้คือถ้ากันมันไม่ขึ้นจริงๆเป็นตัวเริ่มเป็นตัวหนึ่งที่เรามาใส่ deck ได้ Knight of นะครับ E Trof เหรอ E Trophy อ่านยากมากนะครับมี text limit break 4ตี van บวก 5,000 อันนี้เทคเฉยๆแหละแต่มีไอ text ตอนมันลงนี่แหละนะครับลงมา counter blast 2ล็อก rear guard ฝั่งตรงข้ามได้เผื่อฝั่งตรงข้ามมีตัวเซฟอย่างเงี้ยเราก็ล็อกตัวเซฟทิ้งไปเลยได้ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่โอเคพอสมควรสุดท้ายก็จะใส่ไว้ตัวเดียวครับมันเป็นตัวที่อยู่ van นะครับ limit break ตีบวก 5,000 อยู่ rear บวก 2,000 แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากนะครับวิธีการเล่นครับ deck มันยังเนื่องจากว่า deck มันยังไม่มีอะไรนะก็คือ ride ไปปุ๊บขึ้นเกรด2ได้ให้ขึ้นเป็นเจ้านี้ก็ได้ครับตีฮิตก็จะได้ล็อก1อันนี้ไม่ได้เสีย counter blast เสียอะไรนะครับผมนะแล้วก็ถ้าขึ้นแบบ perfect ก็คือจะขึ้นเป็น infinite ใช่ไหมแต่ว่าถ้าขึ้นแบบว่ามันไม่ขึ้นจริงๆอ่ะเป็นตัวเนี้ยก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ว่าต้องคว่ำ2ล็อกอีก1นะครับเท่ากับว่าเราจะแช่ตัวตัวหนึ่งได้ในระยะเวลาหนึ่งพอสมควรเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องชั่งน้ำหนักเอาดีๆแต่ไอตัวเนี้ยต้องบอกว่าการล็อกของตัวเกรด2อ่ะมันจะล็อกตั้งแต่แถวหลังเพราะแถวหน้าเราต้องตัดเสพเขาก่อนถึงจะตี van เขาเข้านะครับเราจะไม่สามารถล็อกแถวหน้าเขาได้เลยนะครับผมในสำหรับตัวนี้นะคือยากมากนอกจากว่าแถวหน้าเขาจะเป็นเกรด1หรือว่าเกรด3เจ้าตัวเนี้ยมันถึงจะล็อกเขาได้แค่นั้นเองแต่ถ้าเขาเป็นเกรด2อะไรเงี้ยคือเราต้องตีตัดเสพก่อนและ deck มันไม่มีตัวตัดเสพให้นะครับก็ต้องตีเอาอยู่ดีและทีนี้ถ้ายืนตรงสายครับก็จะยืนเป็น Infinite Zero นะครับนะ Infinite Zero ครับยืนเสร็จปุ๊บ นะครับก็พยายามอมมือครับเราเลยใส่ trigger เป็น draw 9เพราะว่าตัว deck มันค่อนข้างขาด draw พอสมควรนะครับนะมันขาดจั่วพอสมควรเราถึงใส่ไอเนี่ย Paradise Elf เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับพอถึงช็อตที่เราสามารถเบรกได้ครับเราอย่าเพิ่งปูตัวละครไปก็ได้นะครับเบรกได้ปุ๊บ มันก็จะล็อกนะครับ จริงๆถ้ามีเนี่ยก็ให้มีพวกเนี้ยนะครับ อยู่แค่ข้างหลังก็พอนะครับ ถ้ามีข้างหลัง 3 ตัวถือว่าเก่งเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเบรกถ้าเราเบรกมาปุ๊บไอ้พวกเนี้ยมันบวกไปก่อนเลยนะครับ 6,000 แล้ว นะครับมันบวก2หรือบวก3นะบวก3โอเค มันจะบวกไปก่อนเลย 6,000 แล้วนะครับ แล้วก็ลงมานะครับ เราก็ใช้ skill เนบิวล่านะครับผมล็อกแถวหลังเขาอีกตัวหนึ่งแต่ถ้าเราแนะนำจริงๆ เราแนะนำว่าให้มีตัวเริ่ม และใช้ตัวเริ่มนะครับก่อนนะครับไอ้ตัวเริ่มมันอ้อขออภัยตัวเริ่มเปลี่ยนเทคด้วยก็ล็อก rear guard จากแถวหลังเหมือนกันนะครับก็ใช้เนบิวล่าหรือตัวเริ่มก็ได้นะครับเอาไปล็อกนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเราใช้เนบิวล่าเราจะไม่ใช้ตัวเริ่มถ้าเราใช้ตัวเริ่มจะไม่ใช้เนบิวล่าถามว่าพี่ทำไมถึงใช้อย่างนี้ล่ะ คือเทคมันจะทับกันนะครับเราจะ ล็อกได้ไม่สามารถล็อกเป็นตัว V ได้คือ rear guard แถวหน้า 2 แล้วก็หลัง van อย่างเงี้ยเราจะไม่สามารถล็อกในเกมนี้ได้นะครับเราจะล็อกได้มากสุดแค่ แถวหน้า 1 และก็หลัง 2 หรือหลัง 3 แค่นั้นเอง แต่เนื่องด้วยว่า skill ของเจ้าเนบิวล่าเองนะครับ มันบอกว่าถ้ามีการล็อก 3 ใบหรือมากกว่าจั่วการ์ด1ใบ เราเน้นต้องเน้นล็อกเรื่อยๆนะครับพอเราเน้นล็อกเรื่อยๆอย่างเงี้ยใน turn ที่ break มามันได้ 2 และกดเนบิวล่า1เป็น 3 หรือว่ากดตัวเริ่ม 1 ให้มันเป็น 3 พอแค่นั้นเราจะไม่ล็อกเพิ่มนะครับมันก็จะได้เราอันนี้ใน turn นี้มันจะใช้ blast 2นะครับและตอนตีเนี่ย เราก็สามารถกดได้แต่ต้องมี trick นิดนึงคือถ้าเรามีเนโอเบียมเนี่ยตอนก่อนที่จะกดเทคเนบิวล่าหรือทัตเทลยูนิคอนเนี่ยลงไปก่อนก็ได้นะนีโอเบียมมันจะได้บวกอีก 3,000 ด้วยนั่นเองมาต่อ boost เนี่ยมันจะได้ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ พอเข้า Battle Phase ครับล็อก 3 ตัวจั่ว1ปุ๊บนะครับถ้ามีตัวที่ล็อก 3 ตัวมันจะบวก 3,000 ให้แถวหน้าทั้งหมดเท่ากับว่าแถวหน้าเราจะบวกไป 9,000 นะครับทุกตัวทีนี้มันจะ confirm การตีเข้าแต่ว่าต้องมีตัวหนึ่งแหละไปตีตัด rear เขาแน่ๆถ้า rear เขายังมีเกรด2อยู่นะครับนะต้องตีตัด rear เขาแล้วก็จะตีได้ van 2รอบแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เข้า turn เขาพอจบ turn เขาก็ unlock ทีนี้ turn ต่อมาเนี่ยมันจะเล่นยากนิดนึงนะครับถามว่าทำไมถึงเล่นยากเพราะว่าตัวที่ล็อกเนี่ยมันจะไม่สามารถล็อกแถวหน้าเขาได้แล้วมันจะกลายเป็นว่ากดเนบิวล่า รัวๆเลย3ครั้งหรือว่าดัตเทล1ถ้าดัตเทลยังอยู่นะครับแล้วก็เนบิวล่า2ครั้งมันจะทำได้แค่นี้ครับผมมันจะล็อกดีๆได้แค่นี้แล้วก็มันทำให้เนบิวล่าจั่วได้จริงๆอ่ะแค่ประมาณ2ครั้งเองต่อเกมนะครับมากสุดอย่างที่คำนวณคือ2ครั้งนอกจากนั้นคือต้อง heal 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 มากสุดก็มากสุดแบบ over เลยนะคือได้4 heal ได้3 heal 4 heal อ่ะแล้วก็ใช้ได้ทั้งหมด4ครั้งแค่นั้นเองแต่ว่าตอนนี้ด้วยมันไม่มีตัวหงาย dam เลยไม่มีลูกเล่นอื่นเลยนะครับทำให้มันมีลูกเล่นได้แค่นี้จริงๆนะครับผมหรือ จะเป็นเบรกทับเบรกไปเรื่อยในการเล่นก็ได้นะครับจะได้มีโอกาสไว้ล็อกแถวหน้านะครับแต่จริงๆก็คือตัวเก่งของมันเนี่ยก็คือในส่วนของตอนนี้นะคือเนบิวล่านั่นแหละนะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับในตัวของ deck นะก็ถือว่า ออกมาในชุดแรกก็จะได้ประมาณนี้นะครับจริงๆของญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะออกของเสริมมาแล้วแหละแต่ของไทยก็รอ patch มันถึงนะครับก็ขอบคุณมากผมที่ติดตามชอบกดไลค์ตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ของเรานะครับผมนะแล้วก็ ฝากนะครับใครอยากสนับสนุนเราเพียงเดือนละ35 บาท สามารถสมัครเป็น Trap Member ได้นะครับผม แล้วก็ฝากเพจ VFT by TRAP Channel ร้านเรา TRAP Shop ครับ ตอนนี้นะครับก็ยังมี TD กับ CP ขายอยู่นะของภาค V นะครับสำหรับ BT ต้องขออภัยนะครับ จองหมดแล้วนะครับผมนะ ยังไงก็ติดตามกันได้หน้าเพจครับ จะมีของให้พีกันเรื่อยๆครับ วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆของช่องครับผม สวัสดีครับ